เผยภาพโปรโมท Samsung Galaxy S21 FE 5G คาดเปิดตัวมกราคมปีหน้า ใช้ชิป Snapdragon 888 ให้จอ AMOLED 120Hz พร้อมแบต 4,500 มิลลิแอมป์ ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลของ Samsung Galaxy S21 FE 5G เผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีการเผยภาพที่คาดว่าจะใช้ในการโปรโมทออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยภาพที่เผยมาครั้งนี้เผยให้เห็นถึงดีไซน์ของ Samsung Galaxy S21 FE 5G ที่ดูรวมๆแล้วคล้ายกับรุ่น S21 Series แต่ต่างกันที่ S21 FE 5G จะมีแถบกล้องเป็นสีเดียวกันกับตัวเครื่องในทุกสีเลยครับพร้อมตัวเลือกสีครีมใหม่ล่าสุด และยังมีภาพโปรโมทร่วมกับ Galaxy Watch 4 และ Galaxy Buds 2 อีกด้วยครับ ส่วนสเปคของ Samsung Galaxy S21 FE 5G มีการระบุว่าจะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus มีค่า refresh rate ระดับสูงสุด 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 หรือ Exynos 2100 ขึ้นอยู่กับประเทศที่วางจำหน่ายครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลที่เผยมาที่ช่วงนี้แล้ว ก็มีความเป็นไปได้สูงว่า Samsung Galaxy S21 FE 5G จะเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคม 2022 ที่จะถึงนี้ครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ